สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องน้องคำพูเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ในห้องโคค่ะ วันนี้คืออยู่บ้านคนเดียวนะคะ วันนี้คือมีแขกรับเชิญมาเข้ากล้องน้องคำพูด้วยนะคะ เอ่อรอลุ้นกันเลยค่ะว่าจะเป็นใครนะคะ เดี๋ยวรอรู้กันเลยค่ะ วันนี้ก็จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรต้องรอชมกันค่ะ วันว่างๆนะคะ คือนวดข้าว เสร็จแล้วเสร็จหมดแล้วนะคะทำนาเก็บข้าวเสร็จหมดแล้วค่ะ ก็อยู่ว่างๆไปนะคะ คือใกล้จะทำสวนแล้วค่ะ ก็อยู่บ้านแกะหอมหัวหอมไปนะคะ อีกหน่อยก็จะปลูกต้นกระเทียมกันแล้วค่ะ ก็ ไป พ่อแม่พี่ชายก็ไปทำที่ที่จะทำกระเทียมแล้วนะคะ น้องคำพูก็อยู่บ้านแกะกระเทียมไปค่ะ เดี๋ยวรอดูกันเลยนะคะว่ารอลุ้นกันค่ะว่าแขกรับเชิญที่ว่าจะเป็นใครนะคะ นั่งแกะหอมให้เอ่อแกะกาบมันออกทั้งหมดนะคะ ก็ จะแกะแบบนี้ไว้เองนะคะ เดี๋ยวค่อยเอ่อมา มาแกะเป็นหรือว่า เนี่ย แกะออกออกจากอะไรนะ รากมันนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะคือ ขึ้นรากเร็วแล้วก็งอกเร็วนะคะ คือเอาไปปลูกก็มันจะไม่ดีนะคะ ถ้าถึงวันจะปลูกก็ค่อย แกะออกนะคะ ก็จะแกะเป็นแบบนี้ไว้ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอันที่แกะไว้แล้วนะคะ ก็แกะไว้แบบนี้ค่ะ แกะหลายวันแล้วนะคะ
ตอนนี้กำลังจะไป แซมมะละกอนะคะ อ๋อนี่อ่ะ โอเค
เออตอนนั้นเขามาแล้วนะ
อันไหน
อันนะมักอ้อมักจุ
โม
อ๋อ
อ๋อนะ อ๋อไหนไหนนี่ไหนตั้งเนี่ย
เนี่ย ไม่ง่ายกัน
ไม่นี่ใช่เลย สมมติเลย
ไอ้เนาะหมอหมอ
อ๋อลองมาคิดว่าพี่หยอกอะไร
ไหนนี่แหละ ไหนนี่ไหนนี่
ใจในผักตั้งในชนเท่านั้นนะเออในนั่นนะในนั่นใหญ่อินผักตั้งนิดหน่อย
ไหนนี่แค่หน่อยกะเออ
หน่อยหน่อยกาใส่ต้องมาเตย
หมอแต่ไหนนี่ อ๋อมันเป็นแค่นั้นเอง
ในนั่นอาสาหามขึ้น
ทำปักไปอย่างนั้นให้ว่าแก้ว
ใจเขาไปตัวก้อนนาตัวก้อนนาอาสักมันที่หน่วยใหญ่เลยนี่
อืมแต่ตัวเนื้อนี่ใช้ไง
ไหนไหนไหนนั่นมันเรียบ บ้าน
เขามีอะไรอยู่นะ มีมีอันที่เริ่มดิ นี่กำลังตอกแรงนะ
เออ มาปี้แฉนี่ ตักหน่อยน้อย ไปอาสาหาวะ
ตุ่มสิเลย
มาจากหับ
องลงที่หน้า
ว่าไปเซหน่อยหน้าหนังที่นี่กันไหน
หนูน่าหน่อยเนาะก็กินอยู่
สองเลยกะ
ช่วงหน่อยหนึ่งช่วงของพื้นมีทางเนาะ
นี่กะ
เนี่ยกะ
เลิก อันนี้น่าหนา อันนี้สำลงป่ะ
เซ เซเหมือนฮอนตู้ก็ได้เนาะ
แค่ข้างหนึ่ง
เนยอย่างเงี้ย
นั่นนะ ไอ้นี่นะ
นี่นั่นละลงป่อน
ลงทิ้งเองไหนนี่ก็ตอกไปไหนนี่ก็ตอกไป
เออ แล้วก็ในนี่อ่ะ
ไหนนี่ห้องส่งเลย ไหนนี่ก็หาเพื่อนอยู่เพื่อนวันเนาะ
อืม
โอ้ไม่ขยับเลย
มันนั่นแหละมันตันเนี่ย
ต้องไปเอาอันง่ายดีกว่า
ในนี่อ่ะ
อันนี้ชิลังด้วยเนาะหวานเดี๋ยวจำมันแสะ อันนี้เอาเนาะ
บ้านมัน ต้นบ้านอะ
อันนี้เจ้าบริ
โอ้โห อยู่ไกลอะ
อย่าว่า ข้าแบบแสนเจียมตัวนี้ยังไม่ ไม่
เออ
อย่าทำต้นฝ่ายกันเลย
ก็นี่มันเซง่ายจ้ะไปเซง่ายเนี่ย
ก่อนที่มันเหนื่อยไร อะไร
มาอุยโยพูจ้ะปิ่มเหรอ
ออกกล้องเยอะๆเลย ตอนนี้คือแสมะละกอไปทำส้มตำแซ่บๆอร่อยๆกินนะคะ เดี๋ยวหอนสักหน่อยอุ่นๆนี่เนาะ
อืม มีเลยแค่นั้นเหรอวะอืม
ที่เชียงตุงไม่ร้อนนะคะอากาศดีค่ะแดดยังอุ่นๆเอง <laughs> ตอนนี้ก็เตรียมของจะทำส้มตำกินค่ะ ยังไม่ได้ทักทายกล้องเลยสาวๆ ทักทายหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
น้องหอมนวลนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องเอ้ยฟองค่ะเขาก็ไม่ได้ออกกล้องนานแล้วนะคะ อ้าววันนี้มาทำส้มตำอร่อยอร่อยกินกันค่ะ สวย อันส้มขอนั่นแดงเออ
อืม เหมือนกันนะเหมือนกัน
ตอนนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเรามาแล้วนะคะ
อยู่ด้วยกันแล้วพูดไหม
<laughs> น้องบัวฟองคนงามว่านกวางนะคะ วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่มาแอวถึงบ้านนะคะเพิ่งมาถึงได้สักพักเนี่ย
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ โอเคยกไปไหม
ก็จะนั่งกินของกินคุยกันเล่นๆทำความรู้จักกันนะคะ
บัง โอ้โห ไก่ทักทาย ไก่ทักทาย
<laughs> ไก่เยอะ
ไก่เยอะ
วันนี้น้องเขาซื้อปลามาด้วยนะคะ ปลาทูเนาะ
ปลาทูนะคะ
เขาเส้นปลาทู
มากินด้วยกันนะคะทุกคน
มาเลยค่ะ
มาค่ะพี่คำพูก็มานั่ง
แป๊บหนึ่ง
ตั้งกล่อง ชิมก่อนน้องเหมยถ่ายให้ถ่ายกัน
ได้เลย เอาเอาเอาจานหน่อยงั้นทำไม
เดี๋ยวนี้ค่ะ
เอามือจับว่านะ
อุ้ยเจ้าคุณเซ็งเลยถ่ายเลย อันนี้น้องทำน้ำจิ้มเองนะให้พี่คำพูชิมอันนี้แต่น้องจะ
เดี๋ยวติดใจไปถึงวันกวาง
ต้องไปละต้องไปละ ตอนนี้เราจะชิมส้มตำพี่คำพู <laughs> กินสิกิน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 ไม่ต้องไม่ต้องอาย อืม อร่อย เออในหมู่บ้านนี่มี มีกี่เฮือนอ่ะ
สามสิบสองท่าน
มีกี่หลังคาเรือนสามสิบสองเหรอ
อืม
สามสิบสองนี่ จะมีแบบบ้านปลวกใหม่กับบ้านปลวกอย่างนั้นเหรอ
อ่ะวันวันปกเริ่มมีห้าสิบปลาย
อ๋อมีแบบ มันปลวกเนื้อมันปลวกไตอีกอะ
อืม
มันปลวกใหม่นี่มันปลวกไตอะ
วันปกไม้ปกไตปกเก่าปกเหลือ
เนาะ
อืมแต่ว่าปกปกไตอยู่ตั้งเนื้อปกปวน
บอกเลยอยู่ทางใต้
เนื้อนี่อยู่อ้อมไต
ถ้ารวมๆกันปลวกใหม่ปลวกไตปลวกเนื้อเซ็งๆเออ
อืม ก็แปดสิบปลายนะแต่ว่าเขาสองวัดไง
อ๋อ แปดสิบกว่าๆนะคะบ้านปลวก เนาะ ก็เยอะนะแต่ว่ามันจะมีแบบบ้านปกเนื้อบ้านปกไตบ้านปกใหม่บ้านปกเก่า
เออ อืม
อันเดียวกัน
งงงเลย
จริง
แค่สองคนเอง
ไม่ซ้ำ
ๆไม่ซื้อเนี่ยต้องเกรงใจ
ไม่ได้เลย
วันนี้เขินคนสวยมาบ้านนะคะพูดไม่ออก
กินกินอยู่ <laughs> ไม่สนใจกล้องเลย ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
เขินนิด
ไม่ต่างกัน
ๆก็มาเจอกันครั้งแรกนะคะไม่เคยเจอตัวจริงกันเนาะรู้จักกันในเฟซ
ค่ะ ใช่ค่ะก็ตัวจริงพี่คำพูสวยมากทุกคน
ตัวจริงน้องโวฟองก็น่ารักสุดๆเลยค่ะทั้งสวยทั้งน่ารักเลยนะคะ
เออ จะเขินเลย
รู้จักกันในในในกลุ่ม YouTube เนาะ
อืม
แต่ก็ติดตามน้องเข้ามานานแล้วแหละค่ะ
อืม ก็นั่นเนาะวันนี้ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวหากันก็คือแบบว่าอืม
ดีใจมากๆเลยค่ะ
ดีใจมาก
วันนี้ก็นั่งกินไปคุยกันเล่นๆไปค่ะ มองมันแถว
<laughs> ถ้าอะไรมาก็มองมึงอ่ะ
มาหนังในนี้
เออนางให้กันจริง
มันด้วยกาสู้อยากนี่
เออออกอยากเอ็นหนึ่งเออ
ป้อเอาสูงไหมเนี่ย
อืม
ที
ถ้าเป็นก้ายาวมานานแค่นออกอยากเอ็นนะ
แต่มีคนมาห้องก็ มันเป็นเจ้ามีเหมือน
ลุงเป็นเกียวไปโฮยจ้ะเขาเล่งไก่โฮยว่ะ
ไปตึกวานาดามกันน่ะ
อ๋อ เมื่อนั้นเคยมาเอวนี่บ่อยอะ
อ้าวผมมาดื่มไม่
อ๋อ
ไม่ปะ
รู้จักหมด อืม
มันนั่นเป็นคนเดิมใหม่กันเนาะ
อืม อืม
เพิ่นตั้งเพิ่นตั้งเลย
อืมอืมตกเสียง พริกอันนี้
ที่ตัวเลยรู้จักอ่ะ
อ๋อ มันอยู่ที่ไหนวันนี้ไปกลางหน้าอ่ะ เอ่อในฐานะน้องเพิ่งทำ YouTube มานานแล้วมีอะไรจะแนะนำพี่บ้างไหม
โอ้ แนะนำยังไงเหรอ
<laughs> ใช่
แนะนำยังไงดีอะ ซึ่งตัวเองก็ยังไม่ดี <laughs> ตัวเองก็ยังไม่ดีเลยเนี่ย
ดีดีดีที่สุดเลยแหละ
เนาะ
อืมกระดังตั้งนั่งอืมอืมอืม
จะแนะนำยังไงดีนี่ นี่นำอัว
เออแต่
เรื่องอะไรอย่างเช่นแบบทำคลิปแบบนี้เนาะ
ถ่ายถ่ายคลิปตัดต่อวิดีโอแบบเนี้ย
ตัดต่อวิดีโอหรือว่าท่านแนะนำนี่ไม่เป็นนะแต่ว่าเออถ้าถามว่าน้องตัดต่อวิดีโอยังไงก็
เนี่ย
อืมนี่นะ
เช่นเอาแบบนี้เองนะ
ต้มถึงเสีย
สกัดทั้งพูด
อืมเราไม่ยอม
เอา
ถ้าตัดต่อคลิปวิดีโอยังไงนะจริงๆอ่ะเป็นคนที่แบบว่าถ่ายคลิปมาจะถ่ายเยอะๆเลยถ่ายถ่าย
ยัง
แล้วตัดวันเดียว
เยอะๆ ไม่ถ่ายแบบว่า ถ่ายตลอดเวลาแล้วก็พอมาตัดอ่ะ เอาแค่นิดเดียว <laughs> เป็นคนที่แบบถ่ายอะไรเยอะๆแล้วก็มาตัดตัดตัดเอาทีละนิดทีละนิดแล้วก็มาต่อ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 กันแบบเนี้ยก็จะเป็นแบบ เออมันจะได้แบบที่เอ่อที่นี้ก็แบบที่นี่ก็คือแบบได้นิดเดียวแบบเนี้ยเราถ่ายอะไรนิดนิดนิดแบบเนี้ยมาต่อต่อต่อกันแล้วอีกอย่างก็ใส่เพลงไปลงไปอะไรแบบนี้
อ๋อ
ก็จะแบบ ใช้เวลานานใช้เวลานานมากขนาดแบบเน็ตดีนะแต่ว่าใช้เวลาตัดต่อคลิปนี่ประมาณ สี่ชั่วโมง
ใช้แบบแอปเป็นใช้เน็ตได้
เออ แอปนี่เป็นแอปเออไม่ใช้เน็ตแอปแบบธรรมดาเนี่ยแหละ
ใจเน็ต
KineMaster แบบเนี้ย
อ๋อ
เออ
เหมือนเหมือนปีอยู่เนี่ย
เออเข้าใจ แบบนั้นแหละก็ตัดแบบนั้นเลย
อ๋อ ใช้แอปเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มัน GoPro นี่มันใช้แอปตอนนี้ไรเนาะ
อะไรเออ
ของปีอะไรไอ้
อะไรตัดเออนั่นก็ถ่ายไม้ก็เอาเข้าในโทรศัพท์ไปกับนั่นแก
ใจในเอาเขาในโทรศัพท์แต่ว่าเอาเขาในกออันไหนในตัวแอปตัวแอปอันนั้นไหลมัน
อะไร ของของอ้วใจอันนะ
มันที่ว่าความชัดมันเกินช่วงจะนี้เนี่ย
เนาะ
อืมลดลงถึงเงินสุดๆเดียวก็ยังเกินอยู่อ่ะ
อันนี้ของน้องได้อยู่นะใช้ GoPro ถ่ายแล้วก็มา มาตัดต่อในโทรศัพท์ได้
ของพี่ไม่ได้เลย
อืมก็งงเนาะ
งงง
งงอยู่เหมือนกัน
ก็เป็นแอปตัวเร็วกันอยู่
ก็อนามแต่เอ่อถ่ายจากกล้อง GoPro นี่ถ่ายแบบความละเอียดเท่าไหร่
ก็ประมาณร้อยอะไรเนี่ย
สองร้อยแปดสิบแล้วนะ
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
แล้วก็อันนาเป็นอีสานต่างหลังมันนะ
มัน มันลง มันเป็นโกโปรเจ็ดอะไรแบบเนี้ย
ใช่อันนาตอนถ่ายละเอียดมันที่มีสองร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบแล้วก็สามสิบเอียสองร้อยแปดสิบหกสิบเอียแล้วก็โฟร์เค
เมาลงมาสุดๆเดียวแหล อันโฟเมอร์เปินตั้งมาให้เป็น
อ๋อ
โฟร์ เค กำโล
อ๋อ
แต่เบาลงมาสดๆแล้วเอามาตัดต่อในโทรศัพท์ก็ไม่ก็งงอยู่นะ
ส่ง เอออัน
ว่าที่ทำน้องว่าน้องใจสังสไลอีนะ
ใจเนี่ยแหละใจโทรศัพท์ตัดต่อแล้วก็ใช้ KineMaster นั่นแหละแล้วก็
อันเจ้าก็อันตีเป็นอันโต๊ะสีขาวมันเป็น ตัวอีนะพูดจะคือมันอะ อันต้นนั่น
ไหนเอามา
อันที่เป็นแดน
แอปแคปคัดไง
เออเป็นฮิตกันแดนบนติ๊กต็อกน่ะต้นนั่นก็ไม่ไรเออ
อ๋อ สีเตียงนะนะ อู้มาใจเนี่ยนั่นนะใจ KineMaster ไอ้ก็มีรถที่ขนม
แอปแคปคัด
วี แอล แอล โอ นั่นน่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม แล้วก็ เรื่อยๆก็ตัดต่ออะไรนะ แต่ บางครั้งอ่ะมันไปเอาจากกล้องจาก GoPro มานะมัน อันใน KineMaster มันหยาบตรงที่แบบ เอาเข้ามาเยาซ้ำบางครั้งมันที่แทรกตรงกลางอะไรอะ แทรกตรงกลางอะไรต้องต่อต่อต่อให้ลบลบลบออกเนี่ยมันใช้เวลา แต่ก็อืมมีหลายอย่างแหละอันนี้ก็จะเป็น แนว ของน้องบัวฟองแล้ว <laughs> ที่จะต่อเอาถ่ายถ่ายถ่ายเยอะๆแล้วก็มาตัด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 ออกสุดท้ายไม่เหลือ
ถ่ายถ่ายถ่ายยาวๆเหมือนกัน
<laughs> คลิปเหลือแค่สิบนาทีถ่ายที่ถ่ายแบบว่า
เหมือนพี่เลยพี่ก็ถ่าย
เต็มเลย เกือบเต็มอ่ะ
เหมือนตอนนี้คือจะถ่ายเป็นชั่วโมงเลยอะก็มาตัดต่อให้เหลือประมาณสิบห้าหรือยี่สิบนาทีประมาณเนี้ย
อืม ใช่ประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็อืม ก็เหมือนกันอยู่นี่อืม
ก็เหมือนกันอยู่
ไม่
ก็เห็นน้องเก่งอะ
ถ้าให้โอ้โหไม่เก่งหรอก
ค่ะตัดต่อตัดต่อเก่งก็เลยอยากรู้วิธีตัดต่อบ้าง
อืมมันเหมือนกันเลยก็เอาคลิปมาต่อต่อต่อกันนี่แหละอืมเก่งเลยมันต่อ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 กันแบบนี้เหมือนกันเปี้ยอืม
อ๋อ ขอบคุณนะนะสำหรับคำแนะนำ
อืม
แบบว่า
อ่า
ให้ความรู้ ก็รู้สึกดีใจอย่างมากเลยนะคะยูทูบเบอร์ชื่อดังในเชียงตุงเรา
โอ้โห
<laughs> มันแอวถึงว่านเลยค่ะ
ชื่อดังเลยเหรอ
แล้วก็ไปนั่งกินขนมขนมเซียนปลาทูเนาะ
อื
แล้วก็คุยกันไปสนุกมากเลยนะคะน้องเขาน่ารักมากเลยค่ะ
ม ฝากติดตามน้องด้วยนะ
<laughs> น้องเขาคนติดตามเยอะแล้ว <laughs> แต่ก็
<laughs> ก็เผื่อเผื่อไม่มีคนรู้จักไง
อ๋อถ้าใครไม่รู้ยังยังไม่เคยเห็นน้องเขาก็ช่วยติดตามเลยนะคะ
อืม ค่ะอืม ก็กลัวแบบเนี่ยพี เอฟ ซี จาก พี่คำภูไม่รู้จักน้องแบบเนี้ยนี่ใครอ่ะ
สวยจังเลย
โอ้ย
ตอนนี้ก็นั่งกินไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะคุยกันเล่นๆไปค่ะ แต่กล้องของน้องบัวฟองใช่ไหมเนี่ย
ใช่
สวยน่ารักมากเลยนะคะชื่อน้องน้องน้องเหมย ลืมลืม เพิ่งเคยเห็นกันครั้งแรก
กินไม่หยุดเลย
<laughs> กินตามสบายเลย วันนี้ก็เลยเห็นคนสวยมาก็เลยกลัวพูดไม่ออกนะคะชวนน้องๆในหมู่บ้านมาสองคนเนี่ย
กลัวพูดไม่ทันน้องบัวฟองใช่ไหม ก็เลยชวนมาอีกสองคน
ไม่ใช่ เห็นเห็นคนสวยแล้วมันเขิน
อ๋อ
ขนาดเห็นคนสวยยังเขินขนาดนี้นะคะ ถ้าเห็นหนุ่มนี่พูดไม่ออกแล้ว
<laughs> ใช่แล้วล่ะ
กินเละเทะไปแล้วนะคะ โอเค
อ่ะ
ตอนนี้น้องบัวฟองจะกลับแล้วนะคะ ก็ยินดีมากเลยค่ะ
โอ้โห
ที่มาเที่ยวว่าน <laughs> ดีใจมากเลยนะคะ
ขอบคุณขอบคุณพี่เอ่อพี่คำภูมากๆเลยนะคะที่วันนี้เออทำของกินเลี้ยงเยอะเลยนะคะ
ยินดีค่ะ วันหน้ามาเที่ยวใหม่นะคะ
ค่ะแล้วก็อย่าไปอย่าลืมไปเที่ยวบ้านกวางด้วยนะอืมยินดีต้อนรับ
ได้เลย วันหลังไปนะคะ
มามาเพื่อ
อ่า
วันนี้มากับคุณพ่อเนาะ คุณพ่อมาส่ง
ใช่ค่ะ คุณพ่อต้องมาส่งนะคะเพราะว่าลูกสาวคนเดียวไงต้องห่วงนิดนึงไหม
เพราะ ใช่ <laughs> ทางก็ไกลด้วยนะคะ
ตาเพื่อจะว่า
ใช่ทางไกลเออไกลแล้วก็อีกอย่างก็คือแบบว่าน่ากลัว
เข้ามา
ใช่มันเฉียวๆหน่อย
ทางเนี้ย
เพราะว่ามันมันจะแบบว่า
เปี่ยวแบบเนี้ย
เปรียวๆ มันมีเถื่อน มีป่ามีเถื่อน
ใช่ ใช่ค่ะก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะบ๊าย
อยู่ในบ้านนี่
บ๊ายบาย
บาย
อืม ป้าผมมาเราไม่ใช่
ค่ะ ตอนนี้ก็น้องน้องบัวฟองก็กลับไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่น้องบัวฟองมาเที่ยวมาแอวหาว่านนะคะ มาเที่ยวว่านค่ะ ก็มาคุยกันเล่นๆแล้วก็กลับไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องๆทั้งสองคนนะคะ ก็ชวนน้องๆเข้ามา อยู่เป็นเพื่อนนะคะ กลัวไม่กล้าคุยเนาะ ก็เพิ่งเจอกันครั้งแรกค่ะ ตอนนี้ก็ พักซ่องหน่อยค่ะน้อง
ฝากช่องน้องหอมนวลเชียงตุงด้วยนะคะ
ก็ ฝากช่องน้องเขาด้วยนะคะ ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยค่ะ แล้วก็ช่องใหม่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะคะ แต่ก่อนก็ทำโดมกันค่ะ ตอนนี้คือแยกกันแล้วนะคะ ทำคนละช่องค่ะ ก็จะมีผลงานมาให้ชมเร็วๆนี้นะคะ ช่อง
น้องเอ้ยฟองเชียงตุงค่ะ
ช่องน้องเอ้ยพองเชียงตุงนะคะ ช่วยติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องคำพูทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ